สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิมาถ่าย เอ็ม วี เพลงเอ่อเขาบันทีเนาะอ่ารอติดตามได้ในไวๆนี้เนาะภายในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวไปเจอกัน สบายดีเนาะมื้อนี้เฮากำลังอ่าจะเดินทางไปถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่เถียงนาน้อยเนาะอ่าเอ่อถ่าย เอ็ม วี เพลงเขามัทรี <laughs> เขามาตีเนาะ
ว่าเราจะได้คลิปแต่ละช็อตเนาะพี่น้องตากแดดเนาะว้าถูกใส่เสื้อกล้ามตากแดด
เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเนาะวิวบอนเฮาสิไปถ่าย
อากาศค่อนข้างร้อน
ติดตาม
ตอนนี้ย่าง
เพลงในที่
ย่างมาทางทงหน้าเนาะ ไกลห่วงเขามาเนาะพี่น้อง
M Channel จะปล่อยช่อง M Channel
อาดโอ้ยพี่น้องเพื่อเขาจะไปอยู่เทียง
ช่อง M Channel
เนาะ เทียง
อ่า teaser จะปล่อยที่ช่องอ่า tarphompunya แต่ว่าเพลงเต็มจะปล่อยที่ช่อง M Channel นะ
ทีมงานว้าวเรากดเบียร์วะตอนนี้ย่างย่างมาทางตรงหน้าเนาะไกลวงเขามาเนาะเนาะพวกเราจะได้คลิปแต่ละช็อตเนาะอ่าแดดก็แห้งเนาะว่าเราจะได้คลิปแต่ละช็อต